สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
น้องมาเป็นครอบครัวตัวนะ วันนี้เรามาเล่นเบเบดกันนะครับผมนี่ เราได้เบเบดใหม่มาสองตัวนะครับ ตัวแรก อันนี้จะเป็น ดามบัตเตอร์นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นวิสาลอสนะครับผม
ค่ะ
ที่เขาว่าหมุนนาน
วันนี้แม่แม่จะใช้ตัวนี้
อ่า
ผมมาใช้ตัวนี้ครับดามบัตเตอร์
อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
เขาบอกว่า ตัวนั้นหมุนนาน
โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมมาแมตช์แรกรอบหนึ่งครับ
ก็เหมือนเดิมกติกา ใครได้สี่แต้มก่อนก็ชนะ
three two one go shoot
มามาลุ้นกันนะครับโอ้ย
โอ้ย
อู้แรงแรง
เนี่ยมัน
อืม
บิดของตัวนี้มันไม่ค่อยดีดาบัตเตอร์นะเรียบร้อยครับ
อ่า
โอ้โห ตัวนี้ชนะไปครับ
หนึ่งแต้ม
ใช่
โอเค เปลี่ยนไหมล่ะลูก
ขอขอเปลี่ยนบิดดีกว่า บิดมันไม่ค่อยดีอันนี้ มันไม่ค่อยดีมันไต่รางไม่ค่อยดี
โอเค แม่ เออแม่นำไปหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ก็คืออันนี้แมตช์ที่หนึ่งรอบที่สอง
ใช่
โอเค อ่ะค่ะ
three two one go shoot
โอ้ย
อู้สะดุ้ง ตีกันมีสะดุ้ง อืมอืมอืม
โอ้โห แม่ผมได้อีกแล้วครับ
หนึ่งแต้ม
ใช่
เฮ้ยยังไม่หยุดเลย
ยังไงน้องมาวิน
จับจับเลยจับเลย มันไม่บาดหรอก
สองสองคะแนนแล้วนะ
ตัวนี้มันต้องแบบตีทีเดียวแล้ว แล้วต้องให้ไอ้นั่นมันเสียทรงเลยอะ
เอาเหรอ
ใช่ เพราะว่าอันนี้มัน
สองคะแนนแล้วนะคะ
อันนี้มัน
ได้สี่ก่อนก็ชนะ
เพราะว่าอันนี้ เอ่อ มันตีแรงแต่ว่าอยู่ได้แป๊บเดียว
อ๋อ
three two one go shoot โอ้ย
มาลุ้นกันนะครับ แม่หวานกับลูกวินนะครับ
เฮ้ยมันจะออกข้างนอก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนเดิม
เฮ้ย คว่ำ คว่ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คว่ำสวย ผมชนะครับ
อ้าว
ผมได้ เอ่อ spin finish ครับ
ของแม่หยุดก่อนเหรออ๋อ
นี่ ครับผมสองหนึ่งมา
ก็สองหนึ่ง อ่ะ
three two one go shoot อย่า โอ้โห
เรียบร้อย
แพ้อีกแล้ว
ของน้องมาวินหยุดก่อนนะครับ
สาม
ดาบัตเตอร์ใช่
เป็นสามต่อหนึ่งนะครับ
อุ้ย
จับเลย
สามหนึ่ง
เป็นบิด
ตอนนี้ได้กี่คะแนนแล้ว
แม่สามวินหนึ่ง
สาม อ๋อสามหนึ่งโอเค
แมตช์ที่หนึ่งรอบที่สามครับ มา three two one
รอบที่สี่แล้วป่ะ
รอบที่สี่ลูก
เออรอบที่สี่แล้วอ่ะ
three two one go shoot โอ้ย
อืม โอ้ อุ้ย อืม
มา มา
เอ้า เอ้
แพ้อีกแล้ว
ยแน่นอน ของแม่ชนะ
โอ้โห
สี่แต้มก่อนถูกไหม
รอบแรกแม่หวานชนะนะครับ
เออสี่แต้มก่อน
สี่ต่อหนึ่งนะครับ
ต่อไปแมตช์ที่สอง
ต่อไปดูรอบที่สอง
แมตช์ที่สอง
แมตช์ที่สอง
รอบที่หนึ่ง
ว่าน้องวินจะตีตื้นได้ไหมครับ
อ่ะ
มาดู
ผมชุดแบบเอียงแล้วกัน มา
แม่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ
แมตช์
แม่ใช้ตัวเดิม
three two one go shoot
อืม
มาดูกันนะครับ แมตช์ที่สองรอบที่หนึ่งนะครับ
อุ้ย
ไฟฟ้า
โอ้โห
อ่าแล้วของแม่หวาน
ในนี้กี่แต้ม
ตีน้องมาวินออกไปตกหลุมเลยครับ
สอง สอง สองแต้มเหรอ
โอ้โห
ยังไง
ยังไม่หยุดเลย
น้องมาวินน่าเสียเลยครับ
ลงหลุม สุดยอด
เรียบร้อย
เอาหยุดให้แม่ อันนี้แม่ก็คือนำอยู่ใช่ไหม
นำอยู่สองแต้ม
สองแต้ม โอเค สองศูนย์
แมตช์ แมตช์ที่สองรอบที่สองนะครับตอนนี้แม่หวานนำอยู่สองศูนย์นะครับ
โอเค
มา three two one go shoot
โอ้แรงมาก โอ้อืม
ยังไงน้องมาวิน
แพ้อีกแล้ว
อันนี้หนึ่งแต้ม
เออ
ตอนนี้แม่หวานก็นำเป็นสามต่อศูนย์
โอเค สาม เอาหยุดให้นะ
โอ้ จับจับเลยจับเลยแม่เดี๋ยว
มาชมกันต่อนะครับ
แมตช์ที่สอง
แมตช์ที่สองรอบที่สามนะครับ
ที่สาม
แม่หวานนำสามศูนย์นะครับ
Three two one go shoot
มาลุ้นกันนะครับ ว่าแม่หวานถึงสี่แต้มเลยหรือเปล่าหรือจะน้องมาวินตีตื้นนะครับมาลุ้นกันนะครับ ยังไงไม่ชนกันหรอไม่ชนกันหรอไม่ชนกันหรอ ไม่ชนกันหรอ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับแม่หวาน
ชนะ
สี่ศูนย์ครับชนะสองแมตช์แล้วนะครับ
ขาดลอย เปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวไหมลูก
จะมาลุ้นกันต่อนะครับรอบที่สามนะครับ
อ่า โอเค น้องวินขอเปลี่ยนตัว
น้องวินขอเปลี่ยนตัวนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
แต่แม่ยังใช้อันเดิมนะ
เปลี่ยนตัวเป็นเฮลเชนนะครับ
รอบ
สองต้องรับ
เอ่อ ไม่ใช่ แมตช์ที่สาม
แมตช์ที่สามรอบที่หนึ่ง
อ่า น้องวินเปลี่ยนตัวเนาะ ของแม่ยังเหมือนเดิม
แม่หวานยังใช้ตัวเดิมนะครับ
อ่า โอเค
three two one go shoot
เออ นี่สูสี ดูทรงละ
อุ้ย
อืม โอ้โห สูสีนะเนี่ย ดูแล้ว ดูแม่จะ แม่จะอันนี้ไปก่อนแล้วเนี่ย เห็นปะ
เอาแล้วเอาแล้ว มาลุ้นกันนะครับใครนำแต้มแรกนะครับ
เหมือนโอ้ โอ้
แมตช์ที่สามรอบที่หนึ่ง
เห็นไหม เห็นไหม ของแม่นิ่งละ นิ่งนั่น
เรียบร้อย
อ่าน้องมาวินนำก่อนนะครับ
เปลี่ยนตัวแล้วได้ผลเนาะ โอเค
เปลี่ยนตัวได้ผลครับน้องมาวิน
อ่าวินนำ
จะเป็นเฟรชครับ
อ่า หนึ่งศูนย์ ต่อเลยค่ะ
แมตช์ที่สามรอบที่สองนะครับ มาลุ้นกันต่อครับ
Three two one go shoot
หามาลุ้นกันนะครับ ไม่หวานโชคให้โชคไปแล้วโชคไปแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
แต่ดูจากการหมุนแล้วเหมือนจะ น่าอ่อนกำลังอ่อนลงแล้วนะเห็นไหม แพ้อีกแน่เลยแม่ น่ะเห็นไหม ไปแล้วแหละน่ะ
โอ้น้องมา
เฮ้ย
เรียบร้อย
วินเปลี่ยนตัวได้ผลนะครับ
ตัวนี้ได้ผลนะมันชื่ออะไรนะเนี่ย
เฮลเชน
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นเฮลเชนน้องมาวินนำก่อนนะครับสองศูนย์นะครับ ไม่หวานจะตีไข่แตกได้ไหมครับรอลุ้นนะครับ แมตช์ที่สามรอบที่สามครับ
Three two one go shoot
เอามาลุ้นกันครับ ลุ้นกันต่อนะครับ
อืม
โอ
เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
้ เรียบร้อยนะครับโอ้
กี่แต้มอย่างเงี้ย นี่คือกี่แต้มนะเมื่อกี้นะ ของแม่แพ้
ผมไม่แพ้อันนั้นสองแต้ม
เดินทางแล้ว
สองแต้ม
ก็สี่ศูนย์แล้ว
อ๋อวินชนะไปแล้วดิ
เอา อ่าครับ
ใช่ไหม
ไปเรื่อยๆแล้วนะ
อ่าวินชนะแล้วสิ
เราคิดลงได้ไหมวันที่ไหน
เอ้าจบแล้ว
ลงได้แต่เขาไม่ต้องการของ
อ้าวก็จบแล้วดิสามแมตช์
อ๋อ
แม่ชนะไปสองแมตช์
โอเค โอเคครับ
ไปเรื่อยๆให้มันไกล
เราเราแข่งกันแค่สามแมตช์ใช่ไหมแข่งอีกไหมล่ะ
ผมไปให้มันใกล้ สิบชั่วโมง
ไม่เอา เอาอีกแมตช์ไหม
อ่ะแก้มืออีกแมตช์หนึ่ง
เออเพราะว่าหนูเปลี่ยนตัวไงลูก
ไอ้ตอนไปก็ไอ้ตอนจับอยากได้ลงของเร็วๆขึ้นของต่อของแม่
หนูเปลี่ยนอันนี้มา อยากรู้ว่าตัวนี้มันจะ สู้ตัวนี้ได้ไหม
อย่างตอนพี่ทองใบเป็นเจ้าของโควต้า
อ่ะ
อ่าครับเป็นแมตช์ที่สี่รอบที่
เราบอกว่าเรามาเป็น
แถมแถม
หนึ่ง
เขาบอกไม่ให้ลงอ่ะต้องให้ลงสั่งไม่เรียน
มา three two one go shoot
การต่อเราไม่
มาลุ้นกันนะครับผมเอาแล้ว เอาแล้วอุ้ยตาย
อือหืออือหือ
สุดยอดแล้วโอ้
อืม
สูสีนะครับรอบนี้สูสี เอาว่าใครจะหมดแรงก่อนนะครับ
อ๋อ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  น่าจะแม่หมด นั่นไง
โอเค
น้องมาวินนำก่อนนะครับหนึ่งศูนย์นะครับ
หมดแรงก่อน
แมตช์ที่
สี่
แมตช์ที่สี่รอบที่หนึ่ง
สี่ รอบที่หนึ่ง
อันนี้รอบที่สองเนาะ
แมตช์ที่สี่รอบที่สองกันนะครับ
three two one go shoot
น่าจะเหมือนเดิม
ไม่บู๊กันเลยครับ
อืม
ไม่บู๊กันเลย
ดูแบบซอฟต์อะ
เออ
เอาเอาเอายังไงน้องมาวิน ไม่หวาน
อุ้ย
เฮ้ยเหมือนของวินจะไอ้นี่ก่อนนะ
ใช่
ใช่ปะ
เอายังไง
เนี่ยเห็นไหมเออ เ
อ่า
เรียบร้อย
ออเสมอ
รอบที่สอง ไม่หวานชนะนะครับเป็น
เป็นหนึ่งหนึ่ง
เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ
มา
แมตช์ที่สี่รอบที่สามนะครับ
three two three two one go shoot
เอาแล้วเอาแล้วบูมาแล้วบูมาแล้ว
อืม
โอ้โหโอ้โห
โอ้มีแตก
ดูแนวโน้ม
นี่เสมอกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
แนวโน้มยังไงสีม่วงสีเหลือง
ใครจะหมดแรงก่อนกันน่าน
โอ้ย
โอเค แม่ชนะ
ไม่หวานตีนำมาแล้วครับสองหนึ่งนะครับ
สองหนึ่ง
มาลุ้นกันต่อนะครับ แมตช์ที่สี่รอบที่สี่นะครับ คะแนนนำสองหนึ่งนะครับไม่หวานนำน้องมาวินนะครับ
Three two one go shoot.
อ่ามาลุ้นกันนะครับ
อืม อืม อืม
รอบที่สี่ยังไงครับ
อ้าวอ้าว
น้องมาวินจะตีเสมอได้ไหมครับก็สองสองได้ไหมหรือไม่หวานจะนำสามหนึ่งนะครับมาลุ้นกันนะครับ
นำนำแน่ๆ ดูทรง
อืม
เก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อยครับ
ใช่ไหม เห็นไหม เห็นไหมดูทรงแล้ว
เก็บทรงหน่อย
แม่น่าจะสาม
สีม่วงเก็บทรงหน่อยสีม่วงไปแล
ไปแล้วแหละ เห็น
เรียบ้
ว
ไหมเออ
ร้อย
ไม่หวานนำนะครับสามหนึ่งนะครับ มาลุ้นกันนะครับแม่หวานจะปิดเกมได้ไหม
น่าจะ
หรือจะน้องวินตีตื้นมาเป็นสามสองรอลุ้นกันนะครับ
Three two one go.
รอลุ้นกันนะครับ
โอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
้
ยังไง
เข้าลายหน่อยเข้าลายหน่อย
อืม
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ไปไวอ่ะ
จบเกมนะครับแม่หวานนำ
เอ๊ะ
สี่หนึ่งนะครับจบแล้วนะครับ
ชนะขาดลอยสามแมตช์สามต่อหนึ่ง
โอ้ แม่ผมชนะไปนะครับผมสามหนึ่งนะครับ
สามหนึ่ง
ใครที่อยากเห็นคลิป เอ่อใหม่ๆอีกสามารถเม้นบอกได้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับเบเบ้นะครับผมโอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมาวินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย